อ่ะตัวน้อยอ่ะ แม่เอาขนมฮะ น้อยมากินขนมนะ เออ กินขนมลูก อ่ะนวลอ่ะนวล นวลอ่ะแม่ให้ อ้าวได้ขนมแล้วก็วิ่งเลยเหรอ ใครเอาขนมอีกลูกอ่ะตาลอ่ะ อ่ะตัวเล็กอ่ะ ดาวอ่ะ พี่วัว น้ำตาลครับ ตาลครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวลูกรอเดี๋ยวครับรอเดี๋ยวครับ นี่ของลูกครับ พี่วัว ไม่ให้ดาว พี่วัวเปล่า พี่วัว ใครเอาอีก ตัวเล็กอ่ะ นวลน่ะนวลแม่ให้ขนมลูก เอาเปล่า นวลน่ะแม่ให้ขนมลูก เอาเปล่าคะ แม่ให้ขนม ตาล ตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ ไม่แดงอ่ะไม่ให้อุ้ย อ่ะไม่แดง อ่ะพี่วัว แม่ให้ลูกแม่ให้อ่ะใครยังไม่ได้กินอ่ะ อ่ะพี่วัวลูก <laughs> น้ำตาล น้ำตาล <laughs> สามสี หนูไม่ต้องชอบแย่งไม่แดงเหมือนได้ ดาว อ่ะตัวเล็ก พี่วัว โชคดีว่าไงคะ สบายดีเปล่าลูก สบายดีไหม โชคดีสบายดีไหมคะ อยากกินขนมเดี๋ยวแม่เอาให้ลูกแป๊บหนึ่ง เอาไหมเอาขนมไหมคะ โอ้อยากเล่นกับแม่ลูกกินข้าวยังกินข้าวแล้วใช่ไหมมีคนเอาข้าวมาให้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวแม่ไปดูน้ำเดี๋ยวแม่เติมน้ำให้นะ บุญรักษาพาคุ้มครองนะแล้วบังเอิญอยู่ไหนลูก บังเอิญอยู่ไหน บังเอิญอยู่ไหนลูกเดี๋ยวแม่ไปดูบังเอิญสิ เอาไหมเอาไหมเอาได้กลิ่นเจ้าน้ำตาลเหรอลูกเอาไหมโชคดีเอาขนมไหม เอาไหม เดี๋ยวแม่เดินไปดูบังเอิญก่อนนะ นะมาดูกับแม่สิบังเอิญ บังเอิญ บังเอิญกินขนมไหมลูกบังเอิญเอาป่ะเอาขนมป่ะ เอาป่ะมาม่าเอาขนมให้เอาป่ะ เอาไหมคะมาม่าเอาขนมให้เอาป่ะมาม่าไม่อยากโยนเลยลูก มันเลอะทรายอ่ะลูก เอามาเอาขนมให้ลูก เลอะทรายอ่ะลูกเอ้ย สบายดีไหมคะบังเอิญกินข้าวเยอะๆนะจะได้อ้วนๆเหมือนเดิมนะลูกนะหายมะเร็งแล้วนะคะเออดูมีคนมาจุกจุกจุกแม่เนี่ยเอาจมูกมาชนขาแม่เนี่ยฮะโชคดี หืม หืมหืมโอ้เสือน้อยมาแล้วเหรอลูกกินข้าวลูก กินข้าวแม่มีน้ำให้ด้วยอ่ะ กินข้าวนะกินข้าวลูกกินข้าวกินข้าว กินข้าวลูกแฝดกินข้าวเลยเสือน้อย เมื่อกี้เสือน้อยยังไม่ได้กินขนมเลยเนี่ย ฮะเอาป่ะแฝดเอาป่ะ อันนี้แม่ให้เสือน้อย <laughs> กินข้าวกินข้าวลูก ท้องหิวยัง แม่มีไส้กรอกให้ด้วย มีสองมากินไหม เออตัวเล็กมากินนะ กินมีไส้กรอกด้วย แม่เอาข้าวผสมน้ำตักให้ เออกินซะลูกกินซะ น้ำแข็งอยู่นี่นะแล้วเดี๋ยวมากินน้ำแข็งต่อนะ แฝดกินลูก แม่ให้แฝดกิน แฝดกินเลย แฝดกินเลยลูก บาวกินเลยลูกเสือน้อยกินอ่ะแฝดกินตรงนี้แบ่งกัน แฝดกินเลยลูก กินเลยลูก แม่รู้ว่าหนูหิวลูก เสือน้อยกินลูก เอาไหม ลิซ่าสวัสดีค่ะลูกอ่ะ อ่ะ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 ลิซ่าจืยจืยลูกโอ้ไปไหนมาคะไปนอนมาเหรอคะ ไปนอนมาเหรอคะหืม ฮะ แมวมีแมวมาอ้อนแม่ด้วยเสือเดี๋ยวแม่เอาขนมให้วันพระก่อนอาจารย์เอ๋หมดแล้วเหรอลูกวันพระเออสวัสดีแม่ก่อนสวัสดีก่อนเอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะโอเคอ่ะแม่ให้เออหมูหยองจะเอาอ่ะเดี๋ยวแม่ไปเอาให้ก่อนเดี๋ยวหมูหยองสวัสดีก่อนหมูหยองสวัสดีก่อนสวัสดีเป็นหรือเปล่าหมูหยองสวัสดีก่อนเดี๋ยวมาม่าไปเอาขนมให้ เออหนูจะเอาอีกเหรออ่ะแม่ให้แม่ให้ยื้อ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 เอาจะเล่นกับแม่เหรอวันพระอ๋อวันพระจะเล่นกับมาม่าเหรออ่ะเดี๋ยวมาม่าขนมให้หมูหยองก่อนอ่ะหมูหยองมาม่าให้ลูกอ่ะลิซ่า อ่ะลิซ่าลิซ่ามาม่าให้ลูกอ่ะ วันพระสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะลูกหมาสวัสดีค่ะวันพระยื้อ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 อู้สวัสดีแม่ใหญ่เลยยื้อยื้อ <laughs> บุญรักษาพระคุ้มครองลูกเดี๋ยวนี้อ้วนใหญ่แล้วตั้งแต่อยู่ในบ้านนี่อ้วนใหญ่แล้วลูก <laughs>